คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าการเกิดมาบนจุดสุดๆของอำนาจ แต่กลับไม่มีอำนาจอะไรอยู่ในมือเลย มันจะรู้สึกยังไง ลองนึกภาพเด็กชายอายุเพียง แปด ขวบ ที่ต้องขึ้นครองบัลลังก์สวมมงกุฎมังกรที่หนักอึ้ง ในขณะที่รอบตัวมีแต่สายตาของผู้ใหญ่ที่จ้องจะใช้เขาเป็นหมากในกระดานการเมือง นี่ไม่ใช่พล็อตละคร แต่มันคือเรื่องจริงของกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสี่ แห่งโชซอน กษัตริย์ผู้มีชีวิตราวกับนกในกรงทอง และเรื่องราวของพระองค์นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะมาคุ้ยลึกกันในโบ้คำซุยวันนี้ กับเรื่องราวของพระเจ้าฮอนจง ยุวกษัตริย์ผู้ถูกห้อมล้อมด้วยอำนาจของเหล่าญาติพระวงศ์ ชีวิตของพระองค์เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ในฐานะพระราชนัดดาของพระเจ้าซุนโจ แต่โชคชะตาก็เล่นตลกอย่างโหดร้าย เมื่อเจ้าชายรัชทายาทฮิยมยอง พระบิดาของพระองค์สิ้นพระชนม์ไปก่อนวัยอันควร ทำให้เด็กชายอีวาน กลายเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ลำดับถัดไปในทันที และแล้วในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เมื่อพระเจ้าซุนโจสวรรคต เด็กชายวัยเพียง แปด ปี ก็ต้องก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ในนามพระเจ้าฮอนจง การขึ้นครองราชย์ของยุวกษัตริย์ แน่นอนว่าพระองค์ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้ด้วยตัวเอง อำนาจทั้งหมดจึงตกไปอยู่ในมือของผู้สำเร็จราชการ ซึ่งก็คือสมเด็จพระพันปีหลวงซุนวอน หรือพระอายิกา ย่าของพระองค์นั่นเองค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของวังวนแห่งอำนาจที่แท้จริง เพราะสมเด็จพระพันปีหลวงซุนวอนนั้น มาจากตระกูลคิมแห่งอันดง ตระกูลขุนนางที่ทรงอิทธิพลอย่างมหาศาลในราชสำนักมาอย่างยาวนาน การที่พระนางได้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จในฐานะผู้สำเร็จราชการ ก็เปรียบเสมือนการเปิดประตูให้ตระกูลคิมแห่งอันดง เข้ามาควบคุมทุกอย่างในโชซอนได้อย่างเต็มที่ พระเจ้าฮอนจงในเวลานั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์ เป็นตราประทับที่ตระกูลคิมใช้สร้างความชอบธรรมในการกระทำของตัวเองเท่านั้น แล้วเด็กชายคนหนึ่งจะทำอะไรได้ ในเมื่อคนที่ควรจะปกป้องเขากลับเป็นคนที่กุมชะตา และใช้เขาเป็นเครื่องมือเพื่อรักษาอำนาจของตระกูลตัวเอง เมื่อสมเด็จพระพันปีหลวงซุนวอน ในฐานะผู้สำเร็จราชการก้าวขึ้นมามีอำนาจ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจในราชสำนักอย่างสิ้นเชิง ก่อนหน้านี้ในช่วงปลายรัชสมัยของพระเจ้าซุนโจ ตระกูลโจแห่งพุงยัง ซึ่งเป็นตระกูลของพระนางซินโจ เริ่มเข้ามามีบทบาทและคานอำนาจกับตระกูลคิมแห่งอันดงอยู่ แต่การขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการของพระนางซุนวอน ก็เปรียบเสมือนการกวาดล้างอำนาจของตระกูลโจให้สิ้นซากในพริบตา ขุนนางจากตระกูลโจและพันธมิตร ถูกปลดจากตำแหน่งสำคัญ ถูกเนรเทศ หรือแม้กระทั่งถูกสั่งประหารชีวิต ข้อหาต่างๆ ถูกยัดเยียดให้อย่างง่ายดาย ท่ามกลางสายตาอันไร้เดียงสาของกษัตริย์น้อยที่ทำได้เพียงแค่มองดูเท่านั้น อำนาจทั้งหมดถูกรวบกลับมาอยู่ในมือของตระกูลคิมแห่งอันดงอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขากุมตำแหน่งสำคัญทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือน ทำให้ทุกนโยบาย ทุกการตัดสินใจ ล้วนออกมาเพื่อผลประโยชน์ของตระกูลคิมเป็นหลัก สภาพการแบบนี้ในประวัติศาสตร์เกาหลี มีชื่อเรียกว่าแซโดจองชี หรือการเมืองโดยญาติพระวงศ์ซึ่งเป็นยุคที่ตระกูลของพระมเหสี หรือพระพันปีหลวงเข้ามามีอำนาจเหนือสถาบันกษัตริย์ และในรัชสมัยของพระเจ้าฮอนจง มันคือยุคที่ตระกูลคิมแห่งอันดงเรืองอำนาจถึงขีดสุด พระเจ้าฮอนจงตรงเจริญพระชันษาขึ้นท่ามกลางสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ทุกวันพระองค์ต้องเข้าประชุมกับเหล่าขุนนางที่ล้วนแต่เป็นคนของตระกูลคิม ต้องลงพระปรมาภิไธยในเอกสารที่พระองค์อาจจะไม่เข้าใจความหมายของมันด้วยซ้ำ การศึกษาที่พระองค์ได้รับก็ถูกควบคุม ทุกอย่างถูกจัดฉากให้พระองค์เติบโตขึ้นมาเป็นกษัตริย์ที่เชื่อง และอยู่ในโอวาท ไม่มีความคิดที่จะต่อต้าน หรือท้าทายอำนาจของผู้สำเร็จราชการและตระกูลคิมได้เลย นี่คือการตอกย้ำสถานะกษัตริย์หุ่นเชิดของพระองค์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะพัดกระหน่ำโชซอนในเวลาต่อมา นอกจากการผูกขาดอำนาจทางการเมืองแล้ว ตระกูลคิมแห่งอันดงยังใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการกำจัดศัตรู และสร้างความชอบธรรมให้กับตนเองอีกด้วย ในช่วงเวลานั้น ศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก หรือที่เรียกว่าซอหัก วิชาตะวันตก ได้แพร่หลายเข้ามาในโชซอน และมีผู้คนหันมานับถือมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งกลุ่มขุนนางอนุรักษ์นิยมอย่างตระกูลคิม มองว่าแนวคิดนี้เป็นภัยต่อระเบียบสังคม และคำสอนดั้งเดิมของลัทธิขงจื่อที่ค้ำจุนอำนาจของพวกเขาอยู่ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ขณะที่พระเจ้าฮอนจงมีพระชนมายุเพียง สิบสอง พรรษา ได้เกิดเหตุการณ์กวาดล้างชาวคาทอลิกครั้งใหญ่ที่สุดหนึ่งในประวัติศาสตร์เกาหลี ที่เรียกว่าการสังหารหมู่ปีคีแฮ ภายใต้การบัญชาของสมเด็จพระพันปีหลวงซุนวอน และเหล่าขุนนางตระกูลคิม ชาวโชซอนที่นับถือศาสนาคริสต์ถูกตามล่า ถูกจับกุม ทรมานและสังหารอย่างโหดร้าย ไม่เว้นแม้แต่บาทหลวงชาวต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาเผยแผ่ศาสนา ว่ากันว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หลายร้อยคน เลือดไหลนองแผ่นดินโชซอน เพียงเพราะความเชื่อที่แตกต่าง และเพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ในหน้าประวัติศาสตร์ เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกว่าเกิดขึ้นในพระนามของพระเจ้าฮอนจง แต่ในความเป็นจริง ยุวกษัตริย์ทำได้เพียงมองดูโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น โดยไม่สามารถยับยั้งอะไรได้เลย มันยิ่งตอกย้ำความไร้อำนาจของพระองค์ได้อย่างเจ็บปวดที่สุด การสังหารหมู่ครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะกำจัดชาวคริสต์เท่านั้น แต่ยังเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู ส่งสัญญาณเตือนไปยังกลุ่มอำนาจอื่น ๆ ที่คิดจะต่อต้านตระกูลคิมแห่งอันดง ว่าพวกเขาสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจไว้ บรรยากาศในราชสำนักยิ่งเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความกลัว โชซอนภายใต้เงาของตระกูลคิมกำลังป่วยหนัก การคอร์รัปชันเกิดขึ้นทุกหย่อมมุมหญ้า ภาษีถูกขูดรีดอย่างหนัก เพื่อไปบำรุงบำเรอเหล่าขุนนางในเมืองหลวง ขณะที่ราษฎรทั่วแผ่นดินต้องทนทุกข์กับความยากจนและความอยุติธรรม และกษัตริย์ของพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เมื่อพระเจ้าฮอนจงเจริญพระชันษาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น พระองค์ก็เริ่มตระหนักถึงสภาพความเป็นจริงอันน่าอึดอัดของตนเองมากขึ้น แม้จะไร้อำนาจทางการเมือง แต่สิ่งหนึ่งที่พระองค์และทุกคนในวังหลวงคาดหวัง คือการอภิเษกสมรสและมีทายาทเพื่อสืบบัลลังก์ต่อไป ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม พระเจ้าฮอนจงในวัย สิบหก พรรษา ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระนางเฮียวเฮียน ซึ่งแน่นอนว่าได้รับการคัดเลือกโดยสมเด็จพระพันปีหลวงซุนวอน และเธอก็มาจากตระกูลคิมแห่งอันดงนั่นเอง การแต่งงานครั้งนี้คือการตอกลิ่มอำนาจของตระกูลคิมให้แน่นหนายิ่งขึ้นไปอีก แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น เมื่อพระนางเฮียวเฮียนสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน หลังอภิเษกสมรสได้เพียงสองปีทำให้บัลลังก์มเหสีว่างลง และพระเจ้าฮอนจงก็ยังคงไร้รัชทายาท ท่ามกลางความกดดันและความเศร้าโศก ดูเหมือนว่าพระเจ้าฮอนจงได้ค้นพบความสุขเล็กๆของพระองค์เอง พระองค์ได้พบรักกับสตรีสามัญชนนางหนึ่งในวังหลวง นางนั้นคือ คิมคายองบิน นางเป็นเพียงนางในธรรมดา แต่ความงดงามและจิตใจของนางได้ชนะใจกษัตริย์หนุ่มผู้โดดเดี่ยว พระเจ้าฮอนจงตรงรักนางอย่างสุดหัวใจ และต้องการจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนาง พระองค์ได้มีรับสั่งให้สร้างพระตำหนักนักซอนเจ ขึ้นภายในพระราชวังชางดอกกุง เพื่อให้เป็นที่ประทับของคิมคยองบินโดยเฉพาะ พระตำหนักแห่งนี้ถูกออกแบบอย่างเรียบง่าย งดงาม ไม่หรูหราฟุ่มเฟือยเหมือนตำหนักอื่น สะท้อนให้เห็นถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่พระองค์มีต่อนาง นี่อาจเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต ที่พระเจ้าฮอนจงได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างด้วยพระประสงค์ของพระองค์เองอย่างแท้จริง การสร้างพระตำหนักนักซอนเจ เปรียบเสมือนการสร้างโลกใบเล็กๆ ที่พระองค์จะได้เป็นตัวของตัวเอง ได้มีความสุขกับคนที่รัก ห่างไกลจากเกมการเมืองอันโหดร้ายภายนอก มันคือการแสดงออกถึงการขบฏเงียบต่ออำนาจที่ควบคุมพระองค์มาทั้งชีวิต แม้ว่าการสร้างพระตำหนักนักซอนเจจะเป็นความสุขเล็กๆเพียงหนึ่งเดียวของพระเจ้าฮอนจง แต่มันก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงภาพรวมของชีวิตที่น่าเศร้าของพระองค์ได้ ในทางการเมือง พระองค์ยังคงเป็นเพียงหุ่นเชิดของตระกูลคิมแห่งอันดงเหมือนเดิม และแรงกดดันเรื่องการมีทายาทก็ยังคงท้าโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในปี หนึ่งพัน พันแปดร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งปีหลังการสิ้นพระชนม์ของพระมเหสีองค์แรก พระเจ้าฮอนจงต้องเข้าพิธีอภิเษกสมรสอีกครั้ง กับพระนางเฮียวจองจากตระกูลหงแห่งนำยาง ซึ่งก็ยังคงเป็นการแต่งงานที่ถูกจัดแจงโดยผู้ใหญ่เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองอยู่ดี แต่ไม่ว่าพระองค์จะพยายามเพียงใด ก็ยังคงไม่มีวี่แววของรัชทายาทผู้จะมาสืบบัลลังก์โชซอนเลย สุขภาพของพระเจ้าฮอนจงเองก็เริ่มทรุดโทรมลงเรื่อยๆ ว่ากันว่าความเครียด ความกดดัน และความรู้สึกไร้อำนาจที่สะสมมาตลอดพระชนชีพ ได้บั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจของพระองค์อย่างรุนแรง พระองค์กลายเป็นคนเงียบขรึมและเก็บตัวมากขึ้น ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่พระตำหนักนักซอนเจกับคนรัก เพื่อหลีกหนีจากความเป็นจริงอันโหดร้ายในท้องพระโรง ในขณะที่พระวรกายของกษัตริย์กำลังร่วงโรย อาณาจักรโชซอนเองก็กำลังอ่อนแอลงทุกขณะ การบริหารราชการแผ่นดินตกต่ำ การคอร์รัปชันรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรลำบากยากแค้น แผ่นดินเต็มไปด้วยความทุกข์เข็ญ แต่เสียงร้องของประชาชนก็ส่งไปไม่ถึงบัลลังก์ที่ถูกล้อมรอบด้วยกำแพงแห่งอำนาจของตระกูลคิม พระเจ้าฮอนจงตระหนักถึงปัญหานี้ดี แต่พระองค์ไม่มีอำนาจพอที่จะแก้ไขอะไรได้ ความรู้สึกผิดและความสิ้นหวังกัดกินใจของพระองค์มากขึ้นทุกวัน ชะตากรรมของพระองค์และอาณาจักรโชซอนดูเหมือนจะเดินมาถึงทางตัน แสงสว่างแห่งความหวังริบหรี่ลงทุกขณะ และเงาแห่งความมืดมิดก็กำลังเคลือบคลานเข้ามาปกคลุมราชบัลลังก์อย่างช้าๆ ในที่สุด วันที่ไม่มีใครคาดคิดก็มาถึง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า พระเจ้าฮอนจงเสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันด้วยพระอาการประชวรที่ไม่มีบันทึกระบุไว้แน่ชัด พระองค์สิ้นพระชนม์ในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด พรรษาเท่านั้น ปิดฉากรัชสมัย สิบห้า ปีที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและโศกนาฏกรรม การสวรรคตของพระองค์โดยปราศจากทายาทกลายเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดของตระกูลคิมแห่งอันดง เพราะมันหมายความว่าพวกเขาสามารถเลือกใครก็ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป และคนที่พวกเขาเลือกก็คือ อีวอนบอม ญาติห่างๆของราชวงศ์ที่ใช้ชีวิตเป็นชาวนาธรรมดาบนเกาะคังฮวา เขาถูกนำตัวมาสวมมงกุฎและขึ้นครองราชย์ในนามพระเจ้าชอจอง กษัตริย์องค์ใหม่ที่อ่านหนังสือไม่ออก และไม่เข้าใจเรื่องการเมืองใดๆทั้งสิ้น เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของกษัตริย์หุ่นเชิดที่ตระกูลคิมจะสามารถควบคุมได้ง่ายดายยิ่งกว่าเดิม เรื่องราวของพระเจ้าฮอนจงจึงเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์โชซอน มันคือภาพสะท้อนของยุคสมัยที่สถาบันกษัตริย์อ่อนแอจนถึงขีดสุด และถูกครอบงำโดยอำนาจของขุนนางได้อย่างเบ็ดเสร็จ ชีวิตของพระองค์คือโศกนาฏกรรมของเด็กชายคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับทุกสิ่ง แต่กลับไม่เคยได้เป็นเจ้าของอะไรเลยแม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ถูกลืม เป็นเพียงเชิงอรรถในหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกบดบังด้วยอำนาจของตระกูลคิมแห่งอันดง แต่เมื่อเราได้ลองคุ้ยลึกลงไป เราจะเห็นมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับชะตากรรมอันโหดร้าย ความรักเล็กๆที่พระตำหนักนักซอนเจ คือหลักฐานว่าภายใต้ตำแหน่งกษัตริย์อันหนักอึ้ง ยังมีหัวใจของชายหนุ่มที่ปรารถนาความสุข และความเป็นอิสระเหมือนคนธรรมดาทั่วไป เรื่องราวของพระเจ้าฮอนจง สอนให้เราเห็นว่าอำนาจที่ปราศจากคุณธรรมนั้นน่ากลัวเพียงใด และมันสามารถทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง และสั่นคลอนทั้งอาณาจักรได้อย่างไร มันคือเรื่องราวของนกในกรงทอง ที่แม้จะโบยบินไม่ได้ แต่ก็ยังคงทิ้งเสียงร้องอันแสนเศร้า ไว้ให้คนรุ่นหลังได้จดจำ และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวพระเจ้าฮอนจงในวันนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจและสะท้อนใจในประวัติศาสตร์เกาหลีจริง ๆ คุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับชะตากรรมของยุวกษัตริย์พระองค์นี้กันบ้างคะ คิดว่าถ้าพระองค์มีโอกาสได้ครองอำนาจจริง ๆ โชซอนจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ และถ้าชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องโบ้คำซุยไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ ที่เราจะนำมาคุยให้ฟังกันอีกในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ